มาดูกันในคู่ที่ หกสำหรับ Reaction นะครับ บอส นะครับ กับ ห้าห้าห้า Infinity นะครับ บอส ฟาร์เมอร์ซี่ นะ โอเค ไปเลย ไม่รอช้าครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนข้างนะครับ เรา จะเอากล้องนี้มาอยู่ข้างขวาบ้างนะครับ เพื่อเพิ่มเปลี่ยนอรรถรสในการดูมั่งนะฮะ
เรามาถึงคู่ที่ หก แล้วนะครับ นักมวยคนแรกนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาครับ เขาเป็น biker สายขับรถ
ไบเกอร์นะฮะ
ขับรถเลยนะ
ขับรถเลย
ครับผม
แล้ววันนี้เรามาดูความโหดของเขานะครับในพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ
ยกนี้นะครับผมสปอยไว้เลยว่าชนะน็อกนะครับ ว่าใครจะชนะมาดูกันนะ
มีผู้ติดตามใน YouTube เกือบจะ เก้าแสน คนแล้วนะครับ
อืม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ตอนนี้ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดนะฮะ
คุณบอสเฟอร์โมซ
เมอ ร์ซี่
ี
เฮ้ยไม่ตรงใจว่ะ
สุพจน์มงคลคูณ ช่อง บอสแฟโมซี่ นักบิด สายบุญ
เพลงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงที่ฮิตมากนะ จริงๆก็เป็นเพลงที่ในการต่อสู้ Shadow Fight ทู นะ ย้อนไปฟังเอานะครับ เมื่อปีสองปี นะ ว่าไงวัยรุ่น หน้าเหมือนเพื่อนคล้ายๆเพื่อนผมเลย <laughs>
เอาล่ะครับผม และผู้ที่จะขึ้นมาต่อกรด้วยนะครับ
อืม
เขามีผู้ติดตาม หนึ่งล้าน Subscribe ทำช่องอยู่ใน YouTube มาวันนี้จะขอขึ้นเวทีมาสู้มวย ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
รับ
ห้าห้าห้า Infinity
ห้าห้า อินฟินิตี้
มนัสวิน จันทระนิจกร ช่อง ห้าห้าห้า Infinity แสบล้าน สถานจันทรา
แสบร้าวสถานจันทรา โคตรชอบ เพลงถือว่าใช้ได้เลยอะ เพลงเปิดตัว <laughs> มีเกียใส่ใครวะ ดูดูดูอืม เขาเดิมพันไว้นะครับ ก็คือถ้าแพ้จะไปตัดผมสรุปได้ตัดหรือเปล่า ไม่รู้ครับ <laughs> ไปดูที่ช่องเองเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ เสือจันทรานี่ว่ะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับเปิดตัวทั้งสองคน โอเค
ครับผม
มาดูไฮไลท์ยกแรกกัน นะฮะ
ดูภาพช้านะครับภาพช้า
มาดูนะ
หมัดขวาของปังเข้าไปเนี่ยนะครับหมัดนี้นะโอ้โหเสียศูนย์เลยนะครับ
โยกหลบ โดนเต็มเต็มครับสำหรับ ห้าห้า Infinity
เรียกได้ว่าสุดเลยฮะ
โอ้โหสุดเลยนะครับ
เนี่ยครับสุดครับ
ต้องเอามือไปยันน้ำหนักไว้เลยครับ
ดีนะเอาผัก
โอ้โห
เอามือข้างขวายันไว้นะครับแขนเอาหัก
หมัดขวาเข้าไปเนี่ย
เดือดอยู่นะ
นี่นี่แบบหมัดนี่ยังออกยังไม่สุดไหลนะครับ
นะยกแรกนะครับก็คือบอสฟาร์มาซี่ครับโดดเด่นที่สุดนะครับ
ถ้าได้การฝึกฝนมากกว่านี้นี่หมัดจะมี
แต่หลังจากยกสองนี่ก็จะเป็นห้าห้าห้าแล้ว
จะทรงพลังมากกว่านี้นะครับ
พี่บอยนะฮะเรา
หลังจากชนะคู่ต่อสู้แล้วลงไปลุ้นเพื่อนต่อนะครับ
นี่ครับ
อ่าพี่บอยนะครับมาให้กำลังใจนักมวยนะครับ
ห้า แสนล้านสถานจันทราจริงครับเสือจันทราเนี่ย
ตอนนี้พี่เลี้ยงติวเข้มแล้วนะครับ
เออ
ยกที่สองจะต้องแก้แผนแล้วนะครับ
โอเค นะครับยกนี้ครับยกสองแพ้น็อกเพราะอะไรมาดูกัน
โอ้ย
อ้าว
อ้าวเรียบร้อย
ลื่นล้มครับลื่นล้ม
ลื่นล้มนะครับผม
ตะคริวตะคริวตะคริว
ตะคริว
ตะคริวครับ
ตะคริวขึ้น
เหรอฮะ
ไหวหรือเปล่า
ไหวไหม
นะฮะ
อ่าโอเคนะครับ
โอ้โหไม่ไหวแล้วไหมครับ
ดูครับเรียบร้อยครับไม่ไหวครับ
ยุติการชกเลยนะครับโอ้ยุติการชกเลยนะครับ
อ่า
แพ้น็อกตัวเองฮะ
น่าเสียดายจริงๆครับ
เขาเรียกแพ้น็อกตัวเองเลยฮะอย่างนี้อุบัติเหตุนะครับ
ครับผม
เท้าพลิกนะครับ
โอ้ย
ไปบนเวทีเลยนะครับตอนนี้พิธีกรเรา
เรียบร้อยฮะ
นี่แหละครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ
อืม
ต้องระวังนิดนึง
ระวังด้วย
คือใจเนี่ยมันเร็วไปนิดนึงนะครับก้าวเร็วไปเราดูภาพช้านะครับว่า โดนอะไรนะครับลื่นนี่นะครับโอ้โหพอลื่นปั๊บนี่
อืม อื้อหือ
ขาพลิกเลยนะครับพยายามจะเข้าไปต่อยนะครับลื่นเสียหลักนี่เท้าพลิกเลย โอ้โหแพ้ภัยตัวเองเลยนะครับ
บอกแล้วครับโลกแห่งแสงจันทราครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ก็นี่แหละครับ
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะว่ามันโดนอะไรนะครับแต่ผมก็คิดว่ามีอย่างหนึ่งก็คือโลกแห่งแสงจันทรา
เหมือนอาจารย์ทายนะฮะไม่ครบยกครับ ไม่ครบจริงๆครับผม
บัฟโล
น่าเสียดายจริงๆครับ
ครับแต่ไม่ได้เป็นน็อกนะฮะเป็นบาดเจ็บนะครับผม
ต้องเกิด เป็นการบาดเจ็บนะครับนะครับ
ดีใจจริงๆเลยนะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์นะ
จะเป็นตะคริวกินก่อนนะครับ
แต่ยังไงครับทุกคนขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพี่บอสด้วยครับผม
อ่า
สุดยอดครับ
มันจะเป็นการ reaction ที่เร็วที่สุดแหละ
สู้ได้เต็มที่แล้วนะครับ
ตั้งที่ทำมา <laughs> แต่ถ้ายาวสุดน่าจะเป็น คู่ที่ห้าเอ้ยคู่ที่ห้าแหละตัวน้องมิวกับไมค์ในสวนนะน่าจะยาวสุดนะครับคลิปมันนะแต่นี่สั้นที่สุดแล้วแหละผมว่า นะ คนแรกครับก็มาตรวจร่างกายดูก่อนนะฮะ
และผู้ชนะในแมตช์นี้นะครับผมชนะในรูปแบบ ที เค โอ
ที เค โอ
ได้แก่
ได้แก่ ตูตู
ห้าห้าห้า Infinity
ฮ่าฮ่าอินฟินิตี้ เรียบร้อยสุดยอดไปเลยครับสำหรับคู่นี้
โอ้โห ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับส่วน
ที่แล้วนะครับเต็มที่จริงๆครับคือ
ครับผม
โอ้โห
ใจอยากจะชกแต่ร่างกาย
ครับ
สำหรับคลิปนี้จบนี้นะครับ
ไม่ให้
คือไม่ไหวต้องบอก
ถ้าอยาก
ไม่
กรรมการเลย
สามารถ
ไหวครับ
ว่าไม่
ก็สามารถ
ไม่ไหว
สามารถชกต่อได้ถูกต้องครับนะครับผม
คอมเมนต์ได้นะครับตอนนี้ยังไม่จบนะคิว แอนด์เอ นะ
และวันนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับผมพี่อาริยะนะครับผมขึ้นมามอบเข็ม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ